สวัสดีค่ะ One Day with กันวันนี้นะคะ ก็จะเป็นสิ่งที่แปลกใหม่มากๆ เพราะเราเนี่ยได้อยู่ที่ต่างจังหวัดก็คือเชียงใหม่เนาะแล้วปกติเนี่ยหนูก็จะเป็นแบบว่าคอนเทนต์เกี่ยวกับการพาทัวร์แต่ว่าวันนี้เราก็จะเป็นทำกิจกรรมสนุกๆ กับ special guest ของเรา ซึ่งก็คือพี่พลอยชมพูค่ะ
เฮ้ดีค่ะวันสุดท้ายของทัวร์แล้วเนาะ
สวัสดีค่ะ ใช่ วันนี้หนูก็แบบมีของฝากมาให้
เอ้ยจริงเหรอ
ใช่ เพราะว่าซื้อมาเมื่อวานหลังจากทัวร์เสร็จเพราะว่าเดิน
โอ้ เอ้ย เป็นที่คาดผมคู่เหรอน้องพู่กันเลือกเลยว่าอยากให้อันไหน
อันนี้ ใช่ I'm gonna give you this one น่าจะเข้ากับพี่พลอยมากกว่า
ได้ <laughs> น้องหมี
แต่ว่ายังไม่ได้แกะป้ายเลยอะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะนี่แกะยังอ๋อยัง
ยัง
I got my ooh ooh, and I'm inside again. I feel boo boo. I'm kinda missing my friends.
แล้วไม่ได้มีแค่ของขวัญจากพู่กันนะ ทีมงานก็มีจ้ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ที่ไม่ใช่
เดี๋ยวเหมือนอยู่นะ
ใช่ไหมดูดิ ถ้าเกิดโดนแต่ข้างหลัง
จริงเหมือน
เป็นกล้องฟิล์ม
กล้องฟิล์ม นี่
ให้น้อง
เคยถ่ายไหม
ไม่เคย
จริงเหรอ
ไม่เคยเลย
เอ้ยนี่เคยถ่ายนี่เคยถ่ายซื้อได้
โอเค
เก็บ moment มาให้ได้ 27 ภาพนะจ๊ะ
น่าจะไม่พอไหมอะ
น่าจะเกิน 27อะถ้าแบบในความเป็นจริงอะถ่ายรูปเล่นแบบมือถือนี้ก็แค่เฉพาะจุดหนึ่งก็200รูปแล้วอะ
น่าจะเกิน น่าจะเกิน ใช่ค่ะ คือแบบมันไม่พอจริงๆ แต่ว่าไม่เป็นไร เราต้องแบบวิเคราะห์คำนวณ everything jingle bells
ต้องเล็งดีๆ
ถ้างั้นเราเข้าไปตรงข้างหลังก่อน
ได้ไปหาอะไรกินกัน ไป
ไปไป
Inside to the outside. Outside is where it's at. That screen will make you mad. From the inside to the outside.
จะเป็นขนมปังนึ่งสังขยาต่างกันยังไงเนี่ยขนมปังอ๋อขนมปัง ขนมปังนึ่งขนมปัง ทำไมพูดขนมปังไม่ได้
นมปัน
ขนมปังนึ่งสังขยาไหมหนึ่ง
ได้ได้
ลองสั่งไข่กระทะกับขนมปังไข่ชีสไหมคะไข่กระทะ อุ้ยเป็นไรวะเนี่ย ไข่กระทะมันสวยดีเอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวขอกำกับว่าหวาน น้อย
ใช่เหรอพู่กันหวานน้อยเหรอคะ
ชึบชึบ
หวานร้อยหรือเปล่า
โอ้โหยูตายูตา
หวานน้อยหรือหวานร้อย อยากลองแกะดูแกะเลยได้ปะ
แกะได้เลยแกะได้เลย
นี่ พี่ไม่เคยใช้แบบ disposable เหมือนกันแต่ว่าปกติเขาจะแค่ให้แบบว่าหมุนๆแล้วก็กดแชะ
จนกว่ามันจะ
ไม่รู้ว่ากล้องพวกนี้อันนี้มันเป็นหรือเปล่าแต่ว่าถ้าเป็นแบบโหลดอะมันจะต้องกดทิ้งอันหนึ่งก่อนเพราะว่ามันจะใช่ไหมโอเค
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวเราได้รูปพัดลมมา
<laughs> จริง เดี๋ยวลองถ่ายดูไหมเดี๋ยวนะ แต่นะมุมมันบ่ได้ หนึ่งสองสาม เย่
Your turn your turn
ระวังหัวด้วยนะระวังหัวหัว
กลัวฟิล์มหมดอ่ะ
เออเหมือนกัน แค่นี้ก็ปาไปสองแล้ว
น่าจะหมดที่เนี้ยแหละพี่ว่า
Let's go one more. Let's go one more. ไม่สนุกอะอยากซื้ออีกอะ
ถ้าเริ่มถ่ายแล้วมันจะติดใจ
ช่างภาพโนหนึ่ง
อยู่แล้ว
เสียดาย ท่าโพสนะเรื่องโพส
ก็ตอนนี้เราอยู่ที่นิมมานค่ะ แล้วเราก็มาหาของกิน หรือเปล่า หรือเปล่า
ช้อปปิ้งนิดนึง
ใช่ เพราะวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วที่จะอยู่เชียงใหม่
ใช่ ไม่ได้เที่ยวเลย ต้องเที่ยวสักนิดนึง
ใช่เวลาน้อยไป
<laughs> ไปไหม
ไป let's go
โอเค อันนี้เป็น corn dog นี่สั่งแบบที่มันมีมันฝรั่งด้วย
เราควรจะมี channel แบบพากินอะ
ชีส ถนัดเลย อันเนี้ยเรื่องกินเนี่ย อร่อยแรง เอ้ย เราอยู่เหนือนี่หว่า ขอโทษนะคะ อร่อยภาษาเหนือมันพูดยังไงอะคะ
ลำขนาด
ลำขนาด ลำขนาด พูดอร่อยแรงเฉย คำใหญ่มากอะ จะกัดไหวไหม เอาแล้วนะ โห
<laughs> ความที่แบบสุดแขนแล้ว
หนึ่ง มาถึงกันแล้ว
ใช
คิดไว้ใน่ใจยังว่าจะวาดอะไร
ยัง <laughs> ยังเลย
<laughs> เดี๋ยวเรามาอิมพอไว้กัน
ใช่ แต่ถ้าแบบอันนี้นะคะทุกคนก็น่าจะรู้แล้วว่าเราเนี่ยจะมาเพ้นร่มเนาะเพราะว่าดูดิร่มเต็มไปหมดเลย
น่ารักมาก
แต่คืออันนี้ก็ยังคิดไม่ออกอยู่ดีว่าจะว่าอะไรเนาะ
เดี๋ยวเราไปฟรีสไตล์กันดีกว่า
เดี๋ยวต้องไปหา reference หน่อย
ร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ
เนี่ยฮะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆค่ะ
ฮะ อ๋อขอบคุณค่ะ
ถึงภารกิจของเราแล้ว
ภารกิจเราคือเพ้นร่มใช่ไหมคะ
ใช่ เดี๋ยวต้องเลือกสีแล้วก็เลือกไซส์ของร่ม
อืมได้
ตัดสินใจกันได้หรือยังว่าจะเป็นแบบ อันไหน
นี่อยากได้ร่มแบบเล็กๆเพราะว่า
นี่ตรงนี้ค่ะต้องเป็นแบบนี้กระดาษ
เดี๋ยว จะเพ้นไม่พอ
ชึบ
นี่ ไปสีละ
ให้พี่พลอยเลือกแล้วกัน
สีอะไรดีอะ
Okay, you're gonna choose.
เฮ้ยแต่ว่าสีอันนี้ก็สวยนะสีฟ้าเนี่ย
Yeah, you're gonna choose. <laughs>
โอ้ยแต่สีนี้ก็สวย สีนี้ก็ได้
โอเค หยิบมาหมดเลย
เขียวมิ้นท์เราจะเพ้นอันนี้กัน
แล้วมันจะบัง
ชิว
แดดได้ไหมคะ
ได้
ถ้ายิ่งถ้าแดดเมืองไทยไม่น่าป่ะ
ก็ทำอย่างนี้อย่างนี้
อย่างนี้ได้อยู่
เป็นหมวก
ผสมสีบนโต๊ะได้เลยนะเจ้า
ผสมสีบนโต๊ะเลยเหรอคะ
อ๋อแบบอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
อ๋อ
ถึงว่า
ถึงว่าทำไมโต๊ะ ค่ะวันนี้นะคะก็ได้พาพี่พลอยแบบว่าเที่ยวรอบเชียงใหม่ก็เป็นยังไงบ้างคะ
สนุกแล้ววันนี้ก็โชคดีที่อากาศดีด้วยแบบท้องฟ้าสดใสมากอากาศดีอยากมาใหม่เลยอะรู้สึกว่ายังไม่อยากกลับตอนเนี้ย
ใช่ ใช่ ใช่คือแบบว่าสนุกมากคือแบบเวลาน้อยไปไหม
จริงไม่เป็นไรเดี๋ยวต้องมีทริปหน้า
<laughs> อืมอย่า
ที่ไหนยังไง
ที่ไหนยังไงเออก็ต้องติดตามดูนะคะทุกคนว่าเนี่ยแบบคลิปต่อไปพวกเราจะไปทำอะไร แล้วก็พี่พลอยจะกลับมาตอนไหนก็ต้องรอดูค่ะ แล้วก็กดติดตามที่ช่อง Piriyapul กันนะคะบ๊ายบาย
ติดตามกันเยอะๆนะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย